เมื่อวาน เต่าได้ฝึก การวางผ้า ลองลองอาน แล้ว ได้ลองฝึก การ ผูกสาย รัดอก กับ ก้อนฟางแล้ว วันนี้จะได้ทดลอง กับ จะได้ทดลองฝึกกับ ม้าจูน นะครับวันนี้มีมีนางเอกผู้ช่วยมาด้วย มีนางเอกมาเป็นผู้ช่วยด้วย <laughs> เอาใส่สายลูก จะได้ดูว่าเป็นหรือยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ม้าจูนก็เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่จะมีการ รัดสายรัดอก นะครับดูปฏิกิริยาของเขาว่าจะเป็นยังไงมั่ง คนก็ไม่เคยฝึกกับม้าจริงสักครั้งหนึ่งม้าก็ยังไม่เคยฝึก สัก กับ สายรัดอานสักครั้ง ดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
เดี๋ยวใจเย็นจู
ไปแล้ว
ไอ้ตัวแม่สองคน
เก่งอยู่เก่ง
ยืด
เก่งเก่งเก่งมากเลย
โอ้ดึงไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ไม่นอนไม่นอน
ไม่เป็นไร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 
โอ้
อ่า
พอแล้วลูกแค่รู้นั้นก็พอละ
เก่งเก่งมากเลยเก่งมาก ทำไม
ระวัง
ไม่ดีอ่ะ สักหน่อยเถอะนะลูก เก่งมากเลย
ถึงขั้นนี้ประสบความสำเร็จแล้วอยู่นิ่งๆอยู่อย่างนั้น ดูว่าเขาจะดิ้นอะไรหรือเปล่าถ้าไม่ดิ้นเดี๋ยวก็ถอดออก เอาละครับ ถอดออกได้แล้วครับ
เก่งมากเลยค่ะ
ประสบความสำเร็จครับ ถ้าเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปที่ผมทำลง YouTube ดีมีประโยชน์ ขอช่วย แชร์และช่วยกดติดตามด้วยนะครับ